อันนี้มาจากไหนเนี่ย
ครับจากระยองครับ
ระยองนะเห็นไหมครับ จากระยองนะครับ
ไปนครสวรรค์ครับ
กำลังจะไปนครสวรรค์
ครับ
อันนี้ไม่ได้ขับเอง
ครับวันนี้หลานมาช่วยครับนี่ครับ
อืม
จ้ะ
แล้วก็มีเสื้อนะมีการมอบเสื้อให้ด้วยรับลายติดตัวพี่สมควรนะครับ พี่สมควรสมัครมาได้ไงเนี่ย
ครับอ่าได้รับความเมตตาจากเพื่อนหมอพินครับ
อ๋อเป็นเพื่อน
ก็ไปเยี่ยมที่ระยองแล้วก็
เป็นเพื่อนกัน
ครับไปแล้วไปหาที่ระยองแล้วก็ไปกับอาหยีครับผม
อ๋ออาอีไปด้วย
ครับผม
แล้วก็ผอสุขจันทร์ด้วย
อ๋อ อ๋อตุกจังด้วยอ๋อ
ใช่ ใช้ลายที่น่ารัก
เริ่มเริ่มเปิดใจเพราะอะไรครับ
ครับ
ที่เปิดใจที่เปิดใจ
ว่าใจเพราะว่ารถผม ก็ซื้อทุกปีอยู่แล้วแล้วเป็นในราคาซึ่งเป็นเต็มไม่มีส่วนลดเลยครับแล้วก็
อ่า
หมอก็แนะนำว่าเราทำไมไม่ซื้อด้วยตัวเอง แล้วก็ได้ประทับใจ อ่าได้เห็นลูกเกียร์ด้วยครับพ่อพ่อประธานนะครับ
อืม ครับ
บอกว่าเป็นนั่งวีลแชร์ แล้วก็ในเรื่องของ เราก็พิการอยู่แล้วครับ
อืมเป็นเป็นอะไรครับ กำ
ผ่าสมองและผ่าหัวใจแล้วเป็นอัมพฤกษ์ด้านซ้ายครับ
อ๋อ
แต่ไม่สามารถหยิบจับอะไรได้มันก็แค่ด้วยตัวได้แค่นี้เองครับ
ครับ แต่ใจใจเป็นไง
หัวใจผมเป็นตีถุงน้ำที่หัวใจครับ
โอ้
อ่าผมหมอผ่าแบบอ่า แหวกอกครับผ่าตัดเอาตับไตหัวใจม้าปอดมาเล่นประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าครับ
ห้าสิบห้า
ครับ
โอ้โหแล้วสู้ไหม
ครับได้รับกำลังใจจากในกลุ่มเนี่ยครับ
สบาย ในกลุ่มเนาะ
ในห้องเรียนนะครับแล้วก็อาหยีด้วยครับ
อืม
และหมอพินครับให้กำลังใจมาตลอดซึ่ง
ปุ๊ก
เราไม่เคยได้รับ กำลังใจหรือแรง แรงแรง
อะไรได้ ที่ต้องว่า
ให้ให้เราสู้ครับเพราะว่ายอมรับเคยเคยเราผ่าสมองผ่าหัวใจแล้ว มันคิดมากครับเราเรามีปัญหาในเรื่องที่ทำงานแล้วก็เรื่องครอบครัวครับก็จะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะ นิดนึงก็มาได้กำลังใจจากจากห้องเรียน
อืม
ไปเข้าห้องเรียนตลอดครับ
คอนเฟอเรนซ์
เข้ามาครั้งแรกน้ำตาไหล
ว่า
พูดไม่ออกเลยเหมือนวันนี้ครับที่พบท่านพ่อประธาน
คิดว่าธุรกิจเนี้ยเราทำได้แน่นอนเนาะ
ครับต้องทำได้ครับ
ครับ
ได้รับความอบอุ่นแล้วก็ได้แรงใจเยอะเลยครับเลยจะกลับไป บอกคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทางญาติพี่น้องที่นครสวรรค์ครับ
หลานเปิดใจเปิดใจเพราะอะไรครับหลาน
ได้ได้คำแนะนำดีๆจาก ทีมศรีกรุงเนี่ยค่ะ
ครับ พร้อมที่จะดูแลทั้ง อาจารย์และหลานนะ
ค่ะ
ก็ มียอดที่จะปรับระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ระดับหนึ่งคือใช้ยอดที่ ก็เพียงแค่ลองเข้ามาศึกษาดู
ค่ะ
ในห้องเรียนทุกๆห้องที่อาจารย์แนะนำว่าตอนนี้เราต้องจินตนาการภาพของธุรกิจให้ออกก่อน ถ้าเราจินตนาการได้เราจะออกแบบ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ
เดียวแล้วก็
ครับ ว่าอยู่แบบนั้นมีความสุขมาก
ภาพประทับใจนะครับภาพประทับใจ วันนี้เราจะเห็นภาพนะการรวมตัวของทีม ปรานชัยทีมนะในปีนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่เติบโตมากๆนะครับ แล้วก็มีผู้นำอย่างอาอีนะครับหรือว่าทางอีศรีกรุงซึ่งตอนนี้ก็จบระดับหนึ่งไปแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะมาตามต่อกันนะครับ ว่าทีมนี้จะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็อบอุ่นมากๆนะครับ กับทีมงานของช่างอีศรีกรุงนะครับ วันนี้ก็พาทีมงานจากระยองนะครับ เข้าพบเฮียศรีกรุงที่ตึกศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับของเรานะฮะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าณปัจจุบันนะครับ ทีมนี้เติบโตมาก นะครับ แล้วก็ อย่างที่เห็นนะครับว่าทีม ของไอ้ท่านเนี้ยที่มาจากระยองนะครับ ท่านก็ เดินลำบากเนาะนะครับแต่ว่าธุรกิจศรีกรุงนั้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับร่างกายนะเราจะเห็นได้ว่าธุรกิจศรีกรุงเนี่ยนะครับ เฮียศรีกรุงเองนะครับ ก็นั่งวีลแชร์แต่ก็ประสบความสำเร็จได้นะครับ ส่วนของลุงท่านนี้นะครับ ก็ เดินไม่สะดวกนะครับ แต่ก็มีใจนะครับ ที่จะทำศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ก็มาตามต่อกันนะครับ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยรถวิ่ง